สวัสดีค่ะ พบกับสาระน่ารู้จาก Klang Songkhla ชวนรู้ ในวันนี้นำเสนอเรื่องแนวทางการดำเนินงานโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ หรือ Infrastructure Transparency Initiative CoST โครงการ CoST เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้าง เพื่อให้ประชาชนรับทราบและสนับสนุนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อมูล เพื่อให้โครงการก่อสร้างภาครัฐเกิดความคุ้มค่าและโปร่งใส โดยมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง หน่วยงานของรัฐจัดส่งข้อมูลโครงการก่อสร้างที่เข้าเกณฑ์ ตามประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต ผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand ตามเงื่อนไข ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรกของหน่วยงานราชการระดับกรม หรือเทียบเท่า หนึ่งจุดสอง โครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณตั้งแต่ ห้า ล้านบาทขึ้นไปขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล หนึ่งจุดสาม โครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ หนึ่งจุดสี่ โครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรกของรัฐวิสาหกิจ หนึ่งจุดห้า โครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรกของหน่วยงานอื่นนอกเหนือจาก หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก โครงการก่อสร้างที่หน่วยงานเจ้าของโครงการมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการ CoST โดยแจ้งผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand ภายใน สิบห้า วันทำการ นับแต่ได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณ สอง คณะอนุกรรมการ CoST คัดเลือกโครงการก่อสร้างเข้าร่วมโครงการ CoST โดยกรมบัญชีกลางแจ้งผลการคัดเลือกไปยังหน่วยงานเจ้าของโครงการ สาม หน่วยงานเจ้าของโครงการแจ้งลงทะเบียนเจ้าหน้าที่ CoST เพื่อรับบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่าน สำหรับเปิดเผยข้อมูลโครงการ สี่สิบ รายการ สี่ หน่วยงานเจ้าของโครงการ เปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้างผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเสร็จสิ้นโครงการ ห้า คณะทำงานตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบความสมบูรณ์และความถูกต้องของข้อมูลที่เปิดเผย ความครบถ้วนของข้อมูล คุณภาพข้อมูล ความคืบหน้าของโครงการ หก แนวทางการสุ่มเลือกโครงการเพื่อลงพื้นที่ ต้องครอบคลุมทุกภูมิภาค หลากหลายประเภทโครงการ และกระจายวงเงินงบประมาณ เจ็ด คณะทำงานตรวจสอบข้อมูล หรือสำนักงานคลังจังหวัด ลงพื้นที่ไซต์งานก่อสร้างและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แปด รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะระหว่างหน่วยงานเจ้าของโครงการและภาคประชาชน เก้า คณะทำงานตรวจสอบข้อมูลจัดทำรายงานผลการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับจากการเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจ และข้อเสนอแนะ เสนอรายงานผลการตรวจสอบข้อมูลต่อคณะกรรมการ คอส สิบ คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต รับรองรายงานผลการตรวจสอบข้อมูล และเผยแพร่รายงานผลการตรวจสอบข้อมูล ผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand หากสนใจสามารถติดตามโครงการ CoST เพิ่มเติมได้ที่ Facebook CoST Thailand มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง แล้วพบกับสาระน่ารู้จาก Klang Songkhla ชวนรู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ